วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวแทง ตัวแทงตัวนี้ก็มีตัวที่ว่า มหัศจรรย์ เป็นตัวแรกตัวเดียวในประเทศไทยที่ว่าเล็กและบางที่สุด และบางที่สุด คนผลิตคนแรกของประเทศไทย ฝาจอก็คนแรกของประเทศไทย ตัวแทงตัวแปะ ก็คือคนแรกของประเทศไทยคืออาจารย์แดงมังกร แดงมังกรจำชื่อให้ดีนะครับแดงมังกรอยู่ซอยมังกรขันดี เบอร์โทรก็ 0878317640 นะครับ อันนี้คือจะมาแสดงให้ดูว่าตัวแทงตัวแรกๆก็คงจะเป็น ขายอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะ ตัวนี้ก็คือจอแต่ว่าจอนี้ก็คือ ไฟยังไม่ได้ชาร์จดีนะ ก็จะลองแทงให้ ท่านสมาชิกหรือว่า คนที่ชอบนะ จริงๆนะตัวนี้ก็มีกาวติดมือตัวนี้กาวติดมือตัวนี้ ติดหลังมือตัวนี้ติดไปปั๊บสมมติว่าผมติดไปปั๊บนะแทงไม่มีสวิตช์คือว่าสวิตช์จะเปิดอัตโนมัติแทงไปปั๊บเนี่ยผมเทปั๊บเนี่ยเอาเห็นไหมครับเห็นไหม5 เอี่ยวครับ5 เอี่ยว2 5 เอี่ยวนะครับผมเปิดให้ดูก็ได้2 5 เอี่ยวมีไหมมี ตัวนี้ เมื่อก่อนจะแทงได้3เปิด4เปิด5เปิดแต่เดี๋ยวนี้แทงได้50เปิดเล่นข้ามจังหวัดได้เลยนะครับไปปั๊บแทงปั๊บขึ้นอะไร มีอะไร6 3 เอี่ยว6 3 เอี่ยวมีไหมถอดออกมาก็ใส่ล้วงกระเป๋าใส่ปั๊บอย่างนี้ นี่6 3 เอี่ยว เห็น3ตัวเลยครับฝาใครถ้วยใครลูกใครก็ได้ เขย่าไปหยิบแทงปั๊บขึ้นอะไร5 3เท่านี้ก็พอแล้วมั้งครับ5 3จะเอาอะไรอีกก็ได้แล้วเอา5 3ก็พอแล้ว5 3พอแล้วเนาะ5 3เอาเปิดนะ แหมทำงานคนเดียวก็ลำบาก <laughs> อาจารย์แดงก็ลอง test นี่นะ อันนี้ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้5 2 5 2 5 2 4 2 2 3 4เนาะ เอาแทง2 3นะแต่ลูกตัวนี้อย่าไปดูมันนะเพราะว่าอะไรมันหลอกตามันหลอกตาก็คือ เต็ง2 3ไปนะ2 3นะ2 3ไป เอาอีกไหมเอาอีกก็แทงอีกนะแทงอีกก็ฟ้าบเนี่ยนิ่มมากครับนิ่มมากไม่ได้ยินนะครับไม่ได้ยินเสียงแนบหูมาเลยเต็ง5 3 10แต้ม5 3 2นะครับ5 3 2เนี่ยนี่คืออธิบาย ตัวแรกให้ฟังบางคนว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมอาจารย์แดงทำไมไม่ลง YouTube มั่งอะไรอะไรอะไรลงอินเทอร์เน็ตมั่ง ผมก็เลยอยากจะ ทดสอบนะวันนี้ทดสอบไม่ดูว่าของจริงมันเป็นอย่างนี้แทงไปไม่ได้ครับเนี่ยนิ่งนิ่ม สุดยอดของประเทศไทยได้4 เอียวนะครับ2 4 เอียวนะครับถ้าไม่ถูกทับหามผมเลยอ่ะ2 4อ่ะ2 4ขอครั้งสุดท้ายนะเอาแตงดังไหมไม่ดังเงียบจิ๊บเลยแตงอะไรแตง2 2 2 4อ่ะ2 2 4ก็คือเท่าไหร่ก็คืออยู่ประมาณสัก8 แต้มเอา8 แต้มเลยดีกว่าเอา8 แต้มไปเลยไม่ต้องบอกว่าขึ้นอะไรอ่ะ2 2 4อย่างเงี้ยผมเห็นแล้วแต่ว่าผมแทง8 แต้มเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดของประเทศไทยโทรมาเลยครับ 0878317640 อาจารย์แดงมังกรคนแรกของโลกและของประเทศไทย ไม่งั้นช่างพวกกระจอกง่อยๆไม่เกิดหรอกครับโอเคนะครับ